ไปโรงเรียนเหรอเพชรไปขึ้นรถสิเลยเพชร ไปขึ้นรถสิเลย บ่ไม่ได้ขึ้นนี่บ่ไม่ได้ขึ้นน้ำอาชีพบ่ สวัสดีค่ะ นี่ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะเช้านี้ก็มา อาชี เป็นหวัดบ่ลูก ไม่สบายอีกแล้ว
น่าจะเป็นไข้ด้วย ไม่เคยเป็นแล้ว
เหรอน่าจะเป็นไข้ด้วยบ่ลูก อ๋อเคยเป็นแล้วบ่ เป็นนั่นเลย แฮมบ่ ไปโรงเรียนไม่ได้แล้วเนาะ บ่ ไม่ได้มันไปโรงเรียนแล้วไปไม่ได้แล้วมันไม่สบาย ค่ะ กับข้าวเช้านะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ ต้มจืดฟัก ค่ะเช้านี้ก็ มากินข้าว ต้มจืดลูกฟัก บรรยากาศรอบนอกนะคะฝน พายุเข้า สี่กอ ทุกคนก็ ออกไปกรีดยางตัดกรีดยางไม่ได้เนาะก็อยู่ในบ้าน ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็พายุเข้าก็ได้พัก <coughs> อาการอาการนะคะโดยรวม ของย่านะคะก็ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ค่ะเพราะเมื่อเช้าก็ออกไปใส่บาตรได้แล้ว ค่ะก็ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ก็คุณหมอก็ให้กินยา ยาก็คือยาแก้อักเสบก็คงกินวันนี้ก็คงจะหมดเพราะมันจะหมดแผง วันนี้นะคะแล้วก็ ก็ให้กินยา <coughs> ยา ยาริดสีดวงนะคะไปเรื่อยๆค่ะคุณหมอจัดให้เป็น วันถึงวันที่ยี่สิบ ยี่วันที่สามสิบเอ็ดนะคะวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้ก็ยี่สิบสามนะคะก็ยังเหลือไม่กี่วันเนาะ อาทิตย์หน้านะคะย่าก็จะไป หมอนัดนะคะที่มุกดาหาร ก็จะไปหาหมอค่ะ ช่วงนี้ก็ปฏิบัติตัวนะคะที่หมอสั่งไว้ก็คือ ทานข้าวต้มนะคะแต่ถ้าทานข้าวสวยก็ได้อยู่แต่ต้องเอาน้ำเยอะๆค่ะน้ำ น้ำผสมเยอะๆนะคะแล้วก็น้ำใส่ ให้น้ำ อืม ใส่น้ำเยอะๆนะคะก็ ข้าวก็เริ่ม อร่อยขึ้นนะคะก็เข้าที่เข้าทาง ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ค่ะก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนาะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ เม้นเข้ามานะคะบอก หายเร็วๆนะย่าอะไรได้จะได้กลับไปจำปาดงนะคะจ้าก็ หายนู่นแหละค่อยไปนะคะป้าก็โทรมาถามอยู่ป้าป้าแตนโทรมาถาม ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะให้หายก่อนเด้อค่อยมานะคะถ้ามาก็มันก็ มันลำบากค่ะลำบากที่ตรงนั้นด้วยนะคะว่าเราต้อง ดูเพื่อนๆทำงานแล้วเราไม่ทำงานกับเพื่อนๆเราก็อายเขาเนาะอ่าก็ให้หายดีก่อนแข็งแรงค่อยกลับไป ค่ะ ก็ เคยอยู่ที่จำปาดงเนาะนะคะเคยอยู่ที่โน่นแล้วก็คิดถึงเขา อยู่นะคิดถึงเพื่อนๆอยู่ ค่ะก็มาอยู่กกอกก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งที่อยู่กับหลาน อ้าวเบนมาแล้วบอก เบนไปนอนบ้าน เบนไปนอนบ้านแม่ ค่ะก็หลายๆท่านถาม ว่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเรื่องราวต่างๆนะย่าไม่อยาก เล่าถึงว่าคนนั้นคนนี้นะคะย่าไม่อยากเล่าถึงทุกคนก็ดีหมด นะคะแต่ แล้วแต่ละมุมมองของคนนะคะ ที่ย่าสัมผัสที่ย่าอยู่ด้วยที่ย่าอยู่ ตรงนี้นะคะย่าก็คิดเห็นถ้าไม่มีลุงป้าย่าก็คงจะ ไม่มีอยู่มีกินนะคะที่ ที่ดีที่สุดก็คือที่อยู่ด้วยกันที่สุดก็คือลุงป้าถ้าเราไม่รู้จักลุงป้าถ้าเราไม่มาเข้ามาอยู่กับลุงป้าเราก็ไม่มี คนรู้ว่าย่าชิเป็นยังไงอะไรยังไง นะคะ ถ้าที่มี สนับสนุนซื้อลำไยย่ามาอะไรย่ามาก็เป็น เอฟ ซี ลุงป้าทั้งหมดเลยที่สนับสนุนมา ช่วยย่ามาอะไรมาก็เป็น เอฟ ซี ลุงป้าทั้งหมดเลยย่าก็พูดได้แค่นี้ ว่าที่ มีอยู่มีกินมือตาอ้าปากได้ ดีขึ้นได้อะไรได้ก็เพราะลุงป้า นะคะก็ลุงพลป้าแตนนี่แหละนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณลุงป้านะคะที่ ดูคลิปดูอะไรให้แล้วสนับสนุน ที่ให้ย่าเราได้รำมาตั้งแต่อยู่จำปาดงแล้วอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะคะมันย่าไม่โอ้คนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าไม่เลยค่ะดีที่สุดก็คือลุงป้าย่าพูดได้แค่นี้นะคะก็มี ถามเข้ามาอะไรเข้ามานะคะย่าก็เลยทำคลิป ไม่อยากว่าเออคนนั้นดีคนนี้ดีคนนั้นเนี่ยดีทุกคน แต่สำหรับมุมมองแต่ละคน ดีแบบนี้เออดีแบบนี้เขาก็ดีกันทุกคน แต่คือ ที่ในในที่ชีวิตย่าที่ให้ย่าดีขึ้นที่ให้ย่ามีมือตาอ้าปากได้ก็คือลุงป้า แล้วก็มี เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละ ค่ะ ก็ขอบคุณ ขอขอบคุณทุกท่าน ก็ไม่อยากให้ถามมา ก็ไม่อยากให้ถามมาเนอะแบบนู้นแบบนี้ยังไงอะไรยังไงก็ไม่อยากให้ถามมาว่ามัน บางครั้งย่าตอบก็ตอบกลัวตอบผิดย่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอยู่ด้วยกันอะไรยังไงย่าก็ไม่อยากพูดถึงใครไม่อยากพูดเรื่องใคร ค่ะไม่อยากพูดเรื่องใคร ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็พอแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจ อยู่กับย่านะคะอย่างน้อยก็ห้านาทีขึ้นนะคะแล้วก็ อย่าข้ามด่านนะคะก็ติดด่านในย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ